บ่ได้หมวกบ่ได้มุ่งเนาะ
ค่อยค่อยได้ยินว่าเจ้าเก็บเห็ดได้บะขนาดเลยค่อยจะไปเก็บอยู่ได้มื้อนี่
โอ้ยบ่หลาย
พาอีเบมาแต่วัดซะก่อน เจ้าสิไปหน้าแล้วบ่นี่ อ๋อ เป็นอะไรเจ้าเอาก้าแล้วล่ะบ่
ยัง ป้ากับเพิ่น
ตกลงเจ้าเสียนดำบ่หรือว่าเจ้าสิว่านเอา
ดำเนาะ
ดำเนาะ ใส่เข่าก็คอใส่เข่าก็คอแล้วเนาะลุง เออนั่นล่ะเขาก็คอล่ะ หน้าหน้าลมขนาดเลย ป้าแตนขึ้นเมื่อฮอดละบ่ ป้าแตนแล้วขึ้นเมื่อฮอดละบ่ อ๋อ ไปแล้วนะคะลุงนะคะ เตรียมจะไปไถนาแล้ว เดี๋ยววันนี้ป้าออนจะไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดตรงที่ที่ลุงพลนะคะ เห็นบอกว่ามีเห็ดขึ้นนะคะ เยอะเลยนะคะ เห็ดละโงกนะคะ อ้าวใครมาอีก
จักเข้าให้หยังนี่
อืม มันถาม
ปู่ก็อยู่ตรงนี้นะคะปู่
ถามปากบ่เป็นมาถามว่าเอาหยังมาเนาะ
ไปเห่าเขาทำไมลูกเขาเอาถ่านมาให้ เออ เขาเอาถ่านมาให้แม่ลูก เออถ่านหมดลูกถ่านหมด เออ ไม่ร้องไม่ร้อง เออ ไม่ร้องลูกไม่ร้อง ฮะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เราให้สี่สิบบาทยังอยู่ร้อยเก้า
ว่างได้เกาะโพ
ค่าข้าม
ค่าทาน อ๋อเท่าใดล่ะอัน
ยังอยู่ร้อยเก้าคนวะ
ไอ้ ยังร้อยเช้าบ่เออเดี๋ยวข่อยไปเอามาให้ ร้อยยี่เนาะเพิ่นให้ไปละสี่สิบบ่
เออ
สอบละร้อยหกสิบบ่
ก็คือท่านตัวกัน
เออกระสอบละร้อยหกสิบหันละ
ว่านั่นคือเขาขายก็เจ็ดสิบแล้วให้เขาซื้อ
ร้อย ร้อยหกสิบหันละต่างให้ใส่น้ำเออเออเออ
นี่ตั้งแต่นั่น นี่แต่ไม่ติ้วไปเนาะ
แม่นบ่เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวข่อยไปเอามาให้
ไม่ต้องแตก
เดี๋ยวอยู่ร้อยยี่เนาะอืมก็ได้ใส่น้ำลาวและสุเทือก็ได้
ไป
ไว้ มาตั้งแต่ปล่อยไฟใส่ดอก
เออเออบ่ได้ได้ใส่ทานน้ำเจ้าอะนะแล้วเอาเจ้าเดียวมีแต่เจ้าขาประจำเลย
บ่ละแล้ว เอาโค้งใส่บ่
บ่
แบบตัวหัน
อ๋อ อันของอันแม่แลดหันว่าไม่ยุค่าบ่นะฮัน
แต่มาอยู่ค่ะของเฮามีแต่มาติ้ว
เออของเจ้าหัน ของเจ้าไม่ติ้วเนาะอืม
เออมาติ้วไม่ดู
โอเคค่ะเดี๋ยวป้าวันไปเอาตังค์มาให้ค่าถ่านก่อน
เร็วอยู่ในป่า มันขับแคบกระทบกระเทือน
อันนี้มันก็คักแค่ว่ามันก็ซื้อมาไว้แล้วเก่าก็ได้
เราไปซื้อมาไว้แล้ว ของ
ตามที่จริงหนทางก็บ่แม่นเขาเจ้าฝันกัน อยู่
เอาไอ้
ที่ถูกพวกม่วงเขาพูด
ร้อยยี่
ตอนตัวสื่อนำเขาอีนั่นอีสอนอีเลิกก็ได้ แล้วจงให้ผู้ตู้ท่าน
ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวใส่ใกล้สิเบิดเดี๋ยวสิบอกให้เอามาให้อีก
เขาเห็นเขาว่าเกียดขึ้น เกียดคนนะ
อืม
เออ
แต่ทางไปแน่บางคนโอ้
เบิ่งดูแต่มันนั่นรถ
เพราะว่ายิ่งเข้าหน้าฝนวะแฮ่งสิได้ใช้ถ่านวะ
กำลังเผาอยู่นี่ก็ได้
เออ
ละทุกคนได้แก่
อืม
เห็นโหลดมีซาอาสี
อืม
พอแล้วเฮ็ดไว้ดังข่อยคือกันเลย
อืม
มันบ่ได้ขี้ขั้น
เขาก็ได้แก่
ขี้ขั้นไปหาฟืน
อืม
ถ้าฝนตกมามันนั่นโลด
บรรยากาศนะคะบรรยากาศ
แก่
ข้านคือหยังนี่
ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก
หลายนี่ นี่ถ้าพออยากได้ข่อยบ่ให้ซื่อๆนี่ข่อยขี้ข้าน
พี่เขาเอาถ่านมาขายให้นะคะ
เพราะว่ามัน
ปู่ก็บอกว่าให้ทำไปเลยนะคะ
ใจม่อนก็อยากได้
พอได้
จะที่สอบเลยจะสอบ
แก้เนาะ ได้มี
โอ้ยเตาข่อยน้อยๆเนอะข่อยบ่ได้เฮ็ดหลาย
ได้มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวเรือนนะคะ
บ่เฮ็ดใหญ่ข่อยเมื่อย ผู้เดียวเนาะปั้น ไปสี่ห้าศอก เอา พอ แห้งจะฟ้องนี่แหละ เอาสิบกว่าศอกก็ไปบ่ไหวเลย
ไปหาหมูพังหรือเปล่า
ไป
เละ
โอ้ย ไปก็จังไปละพอ
อ้าว
เออ
เฮ็ดกัน
ไปก็
ครับ
นี่เด้ เอามานี่ละ มันบ่แก่โพดบ่
เฮ้อ
แก่ได้เนาะ
มาที่เจ้าจ้าเมื่อกี้เนี่ยบ่
อืม
พอดีข่อยว่าคันว่าสูบมันเด้เออ
เออ
พอดี เอาเลย
เอาไปบ่มให้เขาแน่ซุ่มมันบ่มเอาไปให้เขากินแน่
นั่นละ
โอ้ย
เออ นั่นละ
มันบ่มีไผ
นั่นละ พอดีสูบซ้ำนั่น
มีแต่ข่อย
อืม
กับยายนั่นบ่มีข่อยบ่แฮงบ่
น้อยมันอันอันตาตีตีเจ้าคือบ่ไปบ่มปันหลานปันลูกเจ้ากินแน่นี่
บ่บ่
แซ่บได้หวานเด้
สิ่งหลีมาก
หวานอยู่
เออหวานหวาน
ถ้าเราจังเอา
อืมเอาเอาไปซุปซะก่อนสนามบัดละเจ้าจังมาเอาอีกเด้อ เพราะว่ามังมีมันดกได้สั่น อืม
อ่าใส่ถุงเลยเนาะบัด
ใส่ตะแกรงรถนั่นเด้หรือบ่มีบ่
ฮะ
มังมีพ่อแม่พี่น้อง
หาถุงก่อน
อันนี้เด้อ้ายถุง เอาเอา พอดีเลยนี่อ้ายเอา มาดิ
บ่ไหวบ่ไหว
เออเอา
ขอบคุณนะนะ
เออเออเออเอาใส่ ไปซุปซุปใส่ปลาดุกปลาดิกนะแซ่บซุปมังมี่เนาะ
ไปสุบใส่อิหยังแล้วมาจากน้ำเพิ่น
ใส่ปลาทูปลาที่มันก็แซ่บอืม
ของคนบ่ นั่นบ่ค่อยกินจักเทื่อ
อืม อืม
แนวนี้
โอ้ยกระเบิดน้ำมันซุปมังมี่นั่นล่ะแนวกินนั่นน่ะ
แหละเสียเหล้ารถ
อืม อืม
ก็ไปซื้อ
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ